สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับดารามาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะคลิปนี้จะเป็นของรัฐบาลไทย จะเป็นของรัฐบาลไทยพ่อแม่พี่น้องค่ะเป็นจังใดรัฐบาลไทย ของเซียนชนะ เข้าเต็มเต็ม เป็นจังใดลืมกันไปรัฐบาลไทยออกหยังเนี่ยพ่อแม่พี่น้องค่ะออกหยังเนี่ยรัฐบาลไทยออกไปวนออกสี่ไอ้สองสี่หกเนาะค่ะเนาะล่างออกเก้าหนึ่ง สองสี่หกล่างออกเก้าหนึ่ง มาดามไปทำบุญให้คุณแม่พอดี มาดามได้เก้าหนึ่งเพราะว่าอายุคุณแม่เก้าหนึ่งเนาะ แต่ว่าลงคลิปให้บัดบ่ได้เว้าถึงพ่อแม่พี่น้อง บัดมือไปทำบุญแล้วจังค่อยได้เว้างวดนี้ของคุณแม่เนาะถ้าหลังจากที่ว่าจากคุณแม่ จากไปเพิ่นอายุเก้าสิบเอ็ดเนาะหลังจากปีนั้นฮอดปีนี้ก็สิเก้าสิบสองเนาะ เก้าสองเก้าสามพ่อแม่พี่น้องว่าจังใดสิตามอยู่บ่ของคุณแม่ดารามาดามที่เพิ่นเสียไปเพิ่นจากไปได้หนึ่งปีแล้วเนาะ แล้วก็ของอ๋อเอ่อของลุงส่งเนาะเข้าไปเต็มเต็มตัวเน้นตัวจอหกสี่ เต็มเต็ม เข้าตัวเน้นตัวจอมีผู้ใดใดผู้ใดตามลุงส่งบ่ ของลุงส่งเดินดีเด้ อันนี้เพิ่นเข้าโค้งสุดท้ายงวดนั้นเนาะ หก ศูนย์หกเนาะศูนย์หกเต็มเต็มเท่ากับสองงวดติดพ่อแม่พี่น้องเท่ากับสองงวดติด เพราะว่าเพิ่นให้มาครั้งแรกนี่บ่เข้าเนาะแล้วโค้งสุดท้ายเพิ่นให้มา เลขเข้า เบิ่งประวัติจักหน่อยแล้วงวดวันที่หนึ่งสามงวดติดแล้วตัวนี้ของลุงส่งเข้าไปที่ศูนย์สองสองศูนย์เข้าตัวเน้นตัวจอสามงวดติดค่ะ สามงวดติดติดพ่อแม่พี่น้องค่ะ เบิ่งให้เพิ่นอีกคนเด้อเหลือใบหนึ่งอยู่ วันที่สิบหกเดือนห้าอุ้ยสี่งวดติดเด้อพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลไทยลุงส่งสี่งวดติดติดเขียนไว้ก่อน เขียนไว้ก่อนสี่งวดเด้อพ่อแม่พี่น้อง สี่งวดนะคะของลุงส่ง ของลุงส่งสี่งวดติดผู้ใดสิตามลุงส่งจับตามองเมื่อนี้ได้เห็นกัน จ้าจ้าแล้วพ่อแม่พี่น้องรัฐบาลไทยเดินดีสุดๆเนาะแล้วก็ของ เซียนชนะเป็นจังใด ประวัติเจ้าอยู่ไส เซียนชนะวันที่สิบหกที่ผ่านมาเข้าไปแต่ตัวรูดเนาะสามเพราะว่าเพิ่นให้น้อยมากพ่อแม่พี่น้อง งวดนี้ก็เข้าไปเต็มๆ เข้าไปแบบบ่ต้องกลับ เพราะว่าให้แค่นี้เพิ่นเน้นทุกหาง แล้วก็สิได้เห็นหน้าเห็นตาเพิ่นไปแล้วเนาะอ่ะมายาวๆไปน้ำกันบัดนี้ร่วมเสี้ยนดังหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในคลิปนี้หมดนี่มาดามสิสรุปให้ไปก่อนเลย เอาไว้ฝันก่อน เพื่อว่าเพิ่นสิมีโค้งสุดท้ายจังสิจัดให้ใหม่เนาะอันนี้เอาไว้เป็นแนวทางก่อนเนาะค่ะเนาะ และเจ็ดเซียนดังยังไม่ได้ลงให้นะ จะลงให้คือกัน ว่าสิเป็นจังใดเอาไปไว้ฝัน เพราะว่าเลขเด่นประจำวันเข้าไปเต็มๆ เข้าไปเต็มๆ มามือนี้ไปใหม่ตามตัวตามติด ผู้ใดจะตามของเชียนชนะ เชียนชนะให้มารูด อ๋อบ่แม่นรูดเด้อ วิ่งบนล่างรัฐบาลไทยแปดกับสอง สองตัวสี่หางเน้นทุกหางนะคะ เน้นทุกหาง สองตัวสี่หางก็จะมีศูนย์แปด ศูนย์สอง สี่แปด สี่สอง สามตัวหางเดียวเม็ดเดียวหกศูนย์แปด แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเชียนชนะรัฐบาลไทย ในงวดวันที่สิบหกที่จะถึงเนาะค่ะเนาะวันนี้เป็นวันเมื่อนี้เป็นวันที่เท่าใดล่ะพ่อแม่พี่น้องวันที่เก้าบ่ อ้าวลงให้ก่อนหลายวันอยู่ตามต่อตามติดผู้ใดเป็นแฟนคลับไผจับตามอง ตามต่อตามติดห้ามละสายตาเพ้อปุ๊บเข้าปั๊บ มาบัดนี้ของลุงทรงยับมาแฟนคลับลุงทรงผู้ใดจะตามของลุงทรงมื้อนี้มาไปนำกันแต่ว่า ฮอดไสแล้วเนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเสียงเที่ยงเพิ่นขายของมาดังหลายมาดามก็เลยสต็อปไว้เนาะ หยุดไว้อ่ะสี่งวดติดๆของลุงส่งผู้ใดเป็นแฟนคลับยับมา ลุงส่งให้มา รัฐบาลไทยวิ่ง เก้ากับหก สองตัวหกหาง สองตัวหกหางก็จะมีเก้าสอง เก้าห้า เก้าหก หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ สี่ตัวสี่หาง หกเก้าสอง สี่เก้าห้า หนึ่งหกเก้า หนึ่งเก้าหกค่ะหนึ่งเก้าหก แล้วก็ห้าหกสี่ สองตัวเน้นไปสี่หางเน้นไปที่เก้าสอง เก้าห้า เก้าหก แล้วก็หกสี่แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะกราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางช่องแล้วก็อยู่กันมานานแล้วกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะผู้ใดจะตามของลุงส่ง กะ แคปหน้าจอแล้วเข้ากับไปต่อเป็นของอปอยเป็ด ของอปอยเป็ด เข้าไป ตัววิ่งตัวรูดกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา สี่หกตรงๆคุณเด้นี่จับคู่ให้ไม่ถูกให้สี่เจ็ดออกสี่หก ว่าจังไดเมื่อนี้ไผสิตามของอปอยเป็ด หนุ่มรอแถวไส้แดน ใครจะตามของอปอยเปตวันนี้ตามต่อตามติดอปอยเปตให้มารัฐบาลไทย ในงวดวันที่สิบหกนะคะ ห้ากับหนึ่งตัววิ่งตัวตัววิ่งเพิ่นเนาะ บนล่างนะคะสองตัวสี่หาง ห้าหนึ่งห้าสองสี่หนึ่งสี่สอง สามตัวสี่หาง หกห้าหนึ่งหกสี่หนึ่งหกห้าสองหกสี่สองเน้นทุกหางแหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นเอาเมดเนาะนี่เนาะแต่เพิ่นเน้นให้มาสองหางแขนแขนเน้นไปที่ห้าหนึ่งห้าสอง สามตัวเน้นสองหางหกห้าหนึ่งหกห้าสองแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอปอยเปต แล้วไปต่อเป็นของใครเป็นของน้องนับเงินเนาะนับเงินคนสวยก็เข้าไปตัววิ่งตัวรูดอยู่พ่อแม่พี่น้องยังไม่หลุดเนาะ มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ งวดนี้งวดใหม่ไปใหม่รัฐบาลไทย นับเงินให้มารูด วิ่งวิ่งพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าใส่ตะรูดหลายเรื่อง รัฐบาลไทยวิ่งบนล่างสองกับเก้าสองตัว สี่หาง สองตัวสี่หางก็จะมีสองสามสองสี่ สองเจ็ด เก้าเจ็ด สองตัว เน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามีแค่สี่หางเนาะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของน้องนับเงินคนสวย รวยทรัพย์เนาะค่ะ แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของดาดาผ้ารวยของดาดาผ้ารวยก็ถือว่ายังบ่หลุดคือกันเนาะ ตัววิ่งตัวรูดมาให้เห็น ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นจับคู่ให้ไม่ถูกเพราะว่าให้น้อยหางมากเนาะ แต่ว่ามีทั้งเก่าทั้งหนึ่งได้นี่พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นบันมาจับสามตัวเนาะเพิ่นบ่ได้จับสองตัวอ่ะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่งวดใหม่ ว่าจะเป็นจังใดดาดาพารวยให้มา ดาดาพารวยให้มารัฐบาลไทย วิ่งบนล่างสามกับสี่สองตัว สี่หางสี่หางนี่ไปกลับให้แล้วเรียบร้อยเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่ต้องกลับเองเพิ่นกลับให้แล้วเนาะสามสี่สี่สาม ห้าหกหกห้า สามตัวสองหางสองสามสี่สองสองสามสี่สี่ห้าหก สองตัวเน้นไปสองหาง สามสี่สี่สาม สามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามีแค่สองหางอ่ะเอาหมดนั่นละแค่สองหางเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะเข้าจะปังคันบ่เข้าบ่ปังก็กราบขอโทษขออภัยอ่ะเป็นจังใดบาดนี่กราบขอบคุณขอบคุณน้องดาดาพารวยเนาะที่ให้ตัวเลขนะคะเป็นจังใดสายตัดของปูศูนย์เจ็ดบาท ของปูศูนย์เจ็ดถือว่ายังไม่หลุดสองยังมาให้เห็นแต่ว่ามาหลักลอย มาหลักร้อยมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่งวดใหม่ ลงให้ก่อนหลายวันอยู่พ่อแม่พี่น้องรัฐบาลไทยในงวดวันที่สิบหกที่จะถึงของปู่ศูนย์เจ็ดผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามอง ปู่ศูนย์เจ็ดให้มา วิ่งเด่น รูด เก้ากับสี่ สองตัวเก้าหางแต่ตัดทิ้งไปแล้วสองหาง สองตัวเก้าหางก็จะมีเก้าสี่เก้าห้าเก้าหก ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หก หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก เน้นที่สี่ แล้วก็เน้นเม็ดเดียวหางเดียว เน้นไปที่หนึ่งสี่เม็ดเดียวหางเดียวพ่อแม่พี่น้องเก้าหากับหนึ่งหาตัดทิ้งแล้วเด้อบ่ต้องเอาอะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ศูนย์เจ็ด แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณ ปู่ศูนย์เจ็ดที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของอสุพรรณของอสุพรรณบ่พานบ่เข่าบ่ปังก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ ไม่แน่อาจจะเป็นของอสุพรรณ รัฐบาลไทยเนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่วันนี้เป็น เอ้า ไปยังคือไปเขียนวันที่สี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง แสดงว่าเพิ่นให้มาตั้งแต่วันที่สี่ได้นี่ โอ้ยคุณมาดามคนสวยรวยทรัพย์ คันรวยทรัพย์ก็สิดีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยรวยแต่ความผิดพลาดนี่ล่ะ <laughs> รวยแต่ความผิดพลาดบ่ผิดบ่แม่นดารามาดามอ่ะ เอาอีกแล้วของเพิ่นมุนเอเล่อีกละ นี่แหละเฮ็ดให้เพิ่นแบบนี้แหละจังว่าของเพิ่นคันเข้าก็ใครได้เนาะพ่อแม่พี่น้องคันบ่เข้านี่ดีเจ้าเอ้ย เฮ็ดผิดให้เพิ่น ขอให้เข้าเรื่องงวดนี้ก็ได้เนาะ ของอสุพรรณ เอาพี่น้อง เปลี่ยนให้แล้ววันที่ค่ะวันที่สิบหกเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มาโดนหลายนอนไว้ดองไว้ว่าเจ้าว่าติ โอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคันเว้าคำว่ายากบัดสิว่าแต่แก้ตัวบ่แม่นดอกยากอีหลี หลายแนวหลายอย่างฮานอยลาวลาวสามัคคีอีก แต่ละมื้อสับสนวุ่นวายบ่ผิดเป็นไปบ่ได้ <laughs> ของแท้คือมาดาม ต้องมีผิดพลาดเนาะว่าจังใด เอฟ ซี ที่น่ารักไผสิตามของอสุพรรณยับมาไปต่อของอสุพรรณกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับที่ว่าเขาบ่ผ่านบ่ปังเนาะ ขอโทษขออภัยวันนี้งวดใหม่เอาใหม่เนาะ งวดใหม่เอาใหม่ ของเพิ่นกับเข้าศูนย์เก้าอยู่ได้งวดนั่นเนาะ แล้วก็เจ็ดเก้า สองงวดติดอยู่ตัวนี้ แต่ว่าให้มาหลายเนาะ มื้อนี้อ่ะงวดนี้บ่ให้หลายหกหางแขนๆอสุพรรณให้มารูด วิ่งวิ่งบนล่างทัดรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยวิ่งบนล่าง หกกับสามสองตัว หกหาง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม สามหนึ่ง สามสอง สามแปด สามตัวสามหาง หก สามสอง เก้าสามสอง หกสามแปด สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นที่สามสอง สามแปด สามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องค่ะ มีแค่สามหางเนาะ อ่ะแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณอสุพันธ์ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ เป็นของเซียนซุ่มพ่อแม่พี่น้อง เป็นยังไงแฟนคลับเซียนซุ่ม มื้อนี้มือใหม่ไปใหม่เนาะ วันนี้วันใหม่งวดใหม่เซียนซุ่ม ของประวัติเจ้าเป็นจังใดให้เบิ่งจักหน่อยเนาะรัฐบาลไทยมันโดนพ่อแม่พี่น้อง ให้เบิ่งจักหน่อยเฮาสิได้ตามถึงเนาะ ของเพิ่นเข้าไปสองเก้าเก้าสองงวดวันที่สิบหกเดือนหกที่ผ่านมาเนาะ ต่องวดวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดบ่เข้า ของเพิ่นเข้าไปพ่อแม่พี่น้อง แล้ววันที่หนึ่งเดือนเจ็ดที่ผ่านมานี่บ่เข้า งวดก่อนหน้านั้นเข้าไปเนาะวันที่สิบหกเข้าไป วันนี้วันใหม่ไปใหม่ผู้ใดจะตามของเซียนซุ่มเตรียมตัวแคปหน้าจอ เซียนซุ่มให้มารูดลาว คนนั้นลาวพะนะ เซียนซุ่มให้มารัฐบาลไทยวิ่งบนล่างสองกับหนึ่ง สองตัวสี่ สองตัวหกหาง สองหนึ่ง สี่หนึ่ง หกหนึ่ง สามสอง ห้าสอง เจ็ดสอง สามตัวสามหาง สามตัวสามหาง หกสองหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนสุ่ม แล้วก็ช้องตัวเน้นไป สามหาง เน้นไปที่สองหนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็ห้าสอง สามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว หก สองหนึ่ง แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุณขอบคุณเซียนซุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ เอาผู้ใดเป็นแฟนคลับของเจตาพารวยวันนี้ยับมาพ่อแม่พี่น้องจำได้บ่ของเจตาพารวย เข้าสามตัวตรงๆรัฐบาลไทย เห็นบ่นี่ วันที่สิบหกเดือนหกเข้าสามตัวตรงๆสามเก้าสอง เข้าเก้าสองตัวเน้นตัวจอด้วยเด้พ่อแม่พี่น้อง เข้าไปตัวเน้นตัวเจาะ เป็นจังใด มีผู้ใดได้ผู้ใดตามเพิ่นบ่ มีใครได้ใครตามไหม ให้แค่สามหางสามตัวสามหาง แล้วก็ล่างกับสามหาง เข้าไปเต็มเต็ม แต่ว่างวดที่ผ่านมา ให้สามหางคือเก่าแต่บ่ผ่าน บ่เข้า ขอโทษขออภัยแฟนคลับเนาะ อันนี้ให้ล่างขึ้นบนเพราะว่าให้วิ่งตัวเดียวรูดตัวเดียวทั้งบนทั้งล่าง มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับมาจับตามองเจ๊ตาพารวยคนสวยในตำบล ใจถึงขนาดได้ให้แค่สามหาง แล้วก็มีบนมีล่างพร้อม แยกให้แล้วเป็นอย่างดีอ่ะบุเปียงทรัพยากรผู้ใดติดตามของ คุณเจตาพารวยคนสวยในตำบลเจตาพารวยให้มาบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง วิ่งสามเม็ดเดียว สองตัวสามหางสามห้าสามหกสามสอง สามตัวสามหาง สองสามห้าสองสองสามห้าแล้วก็หนึ่งสามหกสามสามสองสองตัวเน้นไปสองหางบนเด้อค่ะเด้อนี่คือบนเนาะ บนสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่สามห้าสามหก สามตัวเน้นสองหาง สองสามห้าหนึ่งสามหกเด้อค่ะเอาล่างบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเขียนล่างเด้อบัดนี้เด้อล่าง ล่างให้มาวิ่งเจ็ดเม็ดเดียว สองตัวสามหาง เจ็ดสาม เจ็ดสองเจ็ดหนึ่ง เน้นไปสองหางสองตัวเน้นสองหางเน้นไปที่เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดหนึ่ง อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเจตาพารวยคนสวยในตำบล แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของออเซรีเนาะของออเซรีต้องกราบขอโทษขออภัยบ่ผ่านมื้อนี้มื้อใหม่ให้มาแบบน้อยๆแข็งๆแน่นๆเน้นๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่เป็นจังได หดลายท่ารุ่นบ่ มาแบบให้สามตัวเม็ดเดียวแล้วก็สองตัวสองหาง อเสรีให้มา รัฐบาลไทย สามตัวหนึ่งหางสี่เก้าเจ็ดสองตัวสองหางสี่เจ็ดสองห้าแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของอเสรีกราบขอบคุณขอบคุณอเสรี ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆเฉียดเด้นี่เพิ่นให้งวดก่อนเนาะ ให้สาม ให้หก ให้หกสามออกหกสี่พ่อแม่พี่น้อง นี่มีเด้นี่หกสี่แต่ว่าบ่เอามาเนาะของอเสรี กราบขอบคุณขอบคุณอเสรีเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องยังบ่หมดเด้อพ่อแม่พี่น้องยังของแม่มารวย ของแม่มารวย ให้มาในงวดวันที่สิบหก ที่จะถึงเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เป็นวันที่เก้าลงให้ก่อนหนึ่งเออลงให้ก่อนหลายวันอยู่ ของแม่มารวยคนสวย เห็นหน้าเห็นตากันไปแล้วเนาะแม่มารวยคนสวย ให้มา รัฐบาลไทยวิ่งบนล่างหกกับเจ็ดสามตัวหางเดียวหนึ่งหกเก้า สองตัวสี่หาง สี่เอสองตัวสี่หางหกหนึ่งหกเก้าเจ็ด เจ็ดห้าเจ็ดเก้าเด้อค่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของแม่มารวยคนสวยในซอยกราบขอบคุณขอบคุณแม่มารวยที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองแล้วแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณเซนเซียน ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสอง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะเจ็ดเซียนดังยังว่าท่านลงให้เด้อค่ะเด้อแล้วก็เลขเด่นประจำวันของรัฐบาลไทยเดินดีสุดๆเดี๋ยวจะลงให้เนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ